Roger, what do you want to eat?
Duck, duck.
Duck. <laughs> มากินลาบเป็ดเด้อจ้ามื้อนี้ <laughs> อันเว้าคอย <laughs> เว้าคอยเพราะว่าอันเพิ่นมีอีกโต๊ะหนึ่งอยู่ข้างๆเนาะ Roger, you say hi, my friend.
Oh, hello,
สวัสดี
friends from around the world. Hello, Madam Holmes friends from around the world. You have many, many friends. And family, too. Family, my family, friends, everybody. Hi, Katie. Hi, Chuck. Hi, Rich. Hi, everybody.
Hi, Judy.
Yeah.
Hi หมอปลา
Judy, yes, Judy.
Hi นง
Judy, my cousin Judy, too.
อ๋อ yeah. <laughs>
Trina. Trina.
Oh, say hi, Trina.
Kelly.
Say hi.
Kelly. Tracy.
Your family. <laughs> Your mom.
If only if they show it to her. <laughs>
Oh, okay. We wait for food. Food.
Always, always food, always food. Always out ready to eat.
<laughs> พี่น้องมื้อนี้พาพ่อใหญ่โรเจอร์มากินลาบเป็ดร้านอร่อย
Too hot, too hot.
ร้านปาล์มคู่ลาบเป็ดร้านปาล์มคู่เด้อจ้ะร้านนี้แซ่บๆเลยจ้ะพี่น้อง Delicious Roger.
Yes, very, very delicious. Yes, yes, yes.
แซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ยายมองพาพ่อใหญ่โรเจอร์มากินลาบเป็ดเด้อจ้ะพี่น้องลาบเป็ดร้านปาล์มคู่เมืองกันทรลักษ์แซ่บแซ่บเลยจ้ะพี่น้องมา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 หมู่เฮาเจ้าข่อยหมู่ยายมองทั้งลาวทั้งไทยทั้งทั่วโลกเลยจ้ะมากินข้าวนำกัน
Very delicious, very spicy, very delicious.
<laughs> Delicious. แซ่บก็กินหลายๆเด้อพ่อใหญ่ <laughs> แซ่บก็กินหลายๆ
First time, I'm left-handed, but it's the first time I've been ambidextrous with eating before.
<laughs> อ่าฮะ
Shovel, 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 shovel.
Show show eat ลาบเป็ด
Shovel, shovel.
ร้านปาล์มคู่ Show eat it with vegetable.
Mm, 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 mm.
My favorite.
Mm.
กินใหญ่เลยพ่อใหญ่ คือสิหิวเนาะ กิน
Herb.
โอโบ โอ You say again.
Herb. Herb.
ยายมองก็ว่าว่า herbal herbal
Herbal.
herbal
Herbal. Herbal.
เออ
Herbal. Not herbal. Herbal.
I say the first time herbal herbal herbal
Herbal. What? Herbal.
but you teach me herbal. กินบ่หยุดเลยพ่อใหญ่เรามักกินสมุนไพรเลยจ้ะ <laughs> โอ้พ่อใหญ่ข่อยพาเจ้ามากินข้าว บ่ได้พาเจ้ามาเล่น
Cucumber. Delicious.
Say again.
Cucumber.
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 Cucumber บักแตงเลยจ้ะ ยายมองก็ฮู้อยู่ศัพท์ง่ายๆจ้ะแต่ว่าผักที่ยายมองบ่ค่อยได้อันนั้นยายมองก็สิบ่รู้จัก เบิ่งแหน่แซ่บบ่แซ่บพี่น้อง สั่งลาบเป็ดสองจาน เพราะว่ายายโรเจอร์เลาบ่รู้จักกินต้มเป็ดเนาะ เพราะว่าเขาใส่กระดูกติดเนื้อต้ม อันคนต่างชาติเขาสิบ่รู้จักแหนกระดูกคือคนไทยเนาะจ้ะพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงอะไรนี่ข้าวเที่ยง <laughs> ลาบเป็ด
So delicious. This duck is so good.
Again, say again.
All gone.
All gone.
Very delicious, all gone.
<laughs> แซ่บปะนะ
แซ่บหลาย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 เด้อ
แซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อ
แซ่บหลายเด้อแซ่บหลายเด้อ So good.